นี่ค่ะอกร่องค่ะเพื่อนๆ ลูกก็พอเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้ดกมากมายอะไร น้ำมันไม่ค่อยได้ค่ะ แต่ก็หวานเพราะว่าเราสอยมันแก่จัด มือ มันก็ลูกใหญ่อยู่นะคะ เนี่ยลูกใหญ่ๆอ้วนๆเต็งๆเลยเนี่ยค่ะ สอยมาประมาณครึ่งหนึ่ง ก็แบ่งกันนะคะ เอาลูกเล็กๆไว้ให้นก ลูกใหญ่ๆเราเอาไป นกมันก็จะได้มีที่กินแบ่งๆกันกินนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ วันนี้นะคะนี่ เรา สอยมะม่วงแล้วเรามาบ่มไว้แบบนี้นะคะ ใส่ใส่กระจาดไว้แล้วเราก็ผ้าคลุมไว้เนี้ยบ่มไว้ ตอนนี้เริ่มสุกแล้วนะคะก็จะเก็บผ้าออก เตรียมไปขายที่ตลาดแล้วนะคะ
อันนี้ไม่ได้บ่มแก๊สแต่บ่มผ้า
ไม่ได้บ่มแก๊สเอาผ้าคลุมไว้ แค่นี้มันก็เพราะว่ามันแก่จัดไง
อ้าว
แค่คืนสองคืนมันก็สุกหมดแล้ว เนี่ย
บ่มผ้าเอา
บ่มผ้าเนี่ย
ง่ายง่าย
หอมแล้วอ่ะ นี่ ได้สามกระจาดนี้ เพราะกระจาดวันนั้นวันก่อนได้สี่กระจาดแต่กระจาดข้างบนขายไปบ้างแล้วนะคะแต่คนข้างๆบ้านก็ขอแบ่งซื้อไป
เราสั่งไปกี่ สั่งไปกี่โลนะ
ห้าโล
ห้าโล
แต่ที่เหลือนี่เราจะไปนั่งขายที่ตลาดร้อยปี นี่สามกระจาดนี้ไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่าแล้วก็ฝนตกด้วยวันนี้ ไปเดี๋ยวพ่อช่วยยก อันนี้อันนี้คนอันนี้เบา อันนี้เบาพ่อยกมาคนเดียวแต่ถ้าอันนี้หนักเอ้เราคนเดียวอืม เตรียมไปใส่ท้ายรถเลยค่ะเพื่อนๆนี่ใส่ท้ายรถ ใส่ท้ายรถ ดูเรื่องมาอีก
เอาแล้วแล้ว
อีกจานหนึ่ง มันอีกกระจาดหนึ่ง เพื่อนๆคะเราก็มาถึงแล้วนะคะ ริมคลองของตลาดสามชุกร้อยปีนะคะ ก็มีมะม่วงที่เราขนขึ้นรถมาเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีคนมาซื้อเปล่าวันนี้ฝนมันเพิ่งหยุดเลยอะ่ะ ฝนมันตกตั้งแต่เช้าเลยแล้วก็เพิ่งหยุดตอนนี้ก็เวลาสิบห้า สิบห้าจุดสามศูนย์น จะมีคนมาเปล่าเนาะมาลุ้นๆมาลุ้นๆ มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีคนมาซื้อไหม ถ้าไม่มีคนซื้อเราก็เก็บกลับไปกินที่บ้านนะคะ แถมลูกเล็กเข้าไปลูกหนึ่งนะคะ
แถม
แถมลูกเล็กลูก
<laughs>
เลยไหมคะ เดี๋ยวหนูแถมให้
ใช่ จะกินไม่ทันนี่แหละ
เยอะกินไม่หมดน่ะ อยากถ่ายรูปถ่ายรูปด้วย ตายแล้วถ่ายรูปเมียลงก็แล้ว
ขอบคุณค่ะ ได้แล้ว
เอาโลเดียวนะคะ
เอาห้าสิบ
ห้าสิบบาท
เอาดูแบบที่แบบว่าหอมแล้วกินเลยอะไรเงี้ยนะแต่ตั้งแต่นั้นมันจะหอมเอาแบบหอม
เอาเอากินเลย ค่ะ
แล้วกูว่าเจ้านี้เดี๋ยวมีแถม <laughs>
หกสิบก็หกสิบ
สองโลเลย <laughs> พี่จะเอาวันกินพรุ่งนี้ด้วยไหม หรือจะเอาวันนี้ทั้งหมดเลยคะ
เอาไม่ทั้งหมดหรอก
เอาเอาพรุ่งนี้มั้งเนาะ